ท่าสวย ท่าสวยนะแต่ว่าอย่าท่าไหว้นะ
เหนื่อยเลยมันไหวตรงง่ายก็จะไม่ มันไหวลบไปตา
งัดแล้ว
ต้องบอกวิธีงัดแหละว่างัดยังไง ไอยองมันเป็นอ่ะมันคัดท้ายเป็นมือ
อ๋อมันต้องไอ้แย่ไม้พายลงไปใต้ท้องเรือนู่นเหรอ
ไม่ใช่ เอาที่เธอเอาไว้
คืนนี้ได้หลับบาย
หายเจ็บหัวเลย
เอาลองไป
ถอยกอมไปพลือแล้วแหละลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันบังคับไปเธอไปวะ เธอไปก่อน
ถ้าก้มได้ก็ก้มเอา ยักหลังงั้น
ก้มหลังแล้วก็ก้มหน้า
แล้วแต่สะดวกค่ะ
เอา
เอาหัวไม่ชนนะคะ
เอาก้มแล้ว
อ๋อต้องพายด้วย
ก้มแล้ว ก้มแล้ว ว่ายแบบนี้ดีกว่าวะ
ได้มาอีกหนึ่งพักกระเชษมันติคามก็พักกระเชษไปตากนูลาว เหนื่อยเลยฉัน ไม่ใช่ด่าพี่